ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผม มาพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ ที่กลางทุ่งไร่ทุ่งนากลางไร่มันสวนยางครับผม เฮาก็สิมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่าครับผม แต่ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ <laughs> ไปตามแนวทางอยู่ไสครับผมก็ต้อง เพิ่นพามากับมานำเพิ่นครับผม เฮาก็ตามเพิ่นไปครับพี่น้องครับ ทางมีขี้ตมจักหน่อยครับผมลุยจักหน่อยครับพี่น้อง
วันบ่มาเนาะเมื่อวานนี่โอ้ย คนก็หลาย
โอ้โหฝนตกเมื่อวานนี้ ทางก็เละๆครับผม พี่น้อง FC ตามมานำกันเลยครับเด้อ สำหรับคนที่เขามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจได้พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับผม
พระหนึ่งก็มาอีกไปกินขนมหลาย ขนาดบ่แม่นวัดขนมหลายคู่ว่าเมื่อวานนี่
ครับบรรยากาศครับผม
นี่ผมหวัง
อันนี้สวนยางพาราครับผม
เอาสาวเท่าออกก่อน
ครับผม
สาวเท่า
อยู่ใกล้บ่รู้จักเนาะ
นั่นนะ
บ้านผมอยู่ใกล้บ่รู้จัก
บัดนี้เราบัดรู้จักแล้วบัดนี้
บัดนี้
บ่รู้จักพ่อหันนี่ก็สินี่ตามมา
จักเรามาเลยเด้อบัดนี้มา
รู้จักแต่พ่อหันแต่ว่าบ่รู้จัก
มาเอิ้นกัน
อย่าจับหลอยได้สิ เอาได้ข่าวจังใดจึงได้สอดแสง
นั่นเด้ข่าวน้ำพ่อนี่ค่ะ
โอ้ยน่าจะมาเที่ยวก่อนเนาะ เที่ยวก่อนไปโฆษณาใช้บ้านเขาบอกมักน้ำ บอกว่า เอ๊42ยังเหลือสักใบสองใบสนับสนุนของรัฐบาลเนาะ
ครับ
โอ้
อย่าเฝ้าไทยเนอะจะเป็น
บ่ได้ไทย
เดี๋ยวจะพารถ
บ่แม่นเว่าเล่นหรอกอย่าเฝ้าไทยเพราะมันจะเป็นอัน เหมือนพ่อพระบิดา
ครับ คุณพ่อครับ
เนาะ ออกไปซุปเปอร์นี่ครับว่าเมื่อวานนี้พระบิดามาซุปเปอร์
ว่า
เด็กรู้จักกันดี
ไม่ได้ใส่เสื้อนี่เป็นพ่อบิดาเนาะ
บ่หมายถึง
แสดงว่าช่องมาหลาย
ครับผม
เพิ่นเป็น
ช่องมาหลาย
ฤาษี
ช่องยังไม่มายังไม่
ยังไม่เกิด
โอ้ยังไม่
นี่เป็นครั้งแรกช่องของเรามาเนี่ย
คนมันเกิด
แต่มีแต่คนเกิด
โอ้เฮามาเป็น
เป็นช่องแรก
ช่องแรกนะพ่อโอ้ครับผม
แต่นอกนั้นมีแต่คนมา
ครับผมครับพี่น้องครับผม นี่ ทางช่องของเฮาก็เป็นช่องแรกที่มาครับพี่น้องครับผมเฮาก็มีโอกาสดีที่ได้มา ติดตามแนวทางนะเพิ่นครับผม ครับผมโอ้ครับ เพิ่นเป็นฤาษีครับผมพี่น้อง FC ครับผม เฮาเป็นทีมงานแรกครับผม
ชื่อเพิ่นชื่อว่างไหนพ่ออหย่างของ
พ่อวิเชียรจ้ะ
พ่อฤาษีวิเชียร
พ่อฤาษีวิเชียร โอ้ฤาษีวิเชียรครับพี่น้องครับผม
ครับขาวดำ
บนเขาคำตัว
บ่ขาวดำ ขาวดำนี่คือวิเชียร
นะครับ นี่ครับทีมงานมาอันนี้พ่อ98พ่อแต้มครับผม ทีมงานของเราเป็นทีมงานแรกครับผมที่มา
ตกไปสิเรียนลงมาแต่ไงแต่ไงวะนี่
นี่ครับทองไหลทองหน้าครับพี่น้องครับผม
เงินกระสอบนึงเอามานำเขาลักเอาสอบนึงอยู่เลย
ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ว่า ปู่ฤาษีเพิ่นสิ ให้แนวทางใดไม่เฮา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ท่านครับผม
ครับผม
มาหาพ่อฤาษี อันนี้เป็นที่แรกครั้งแรกของแอด
ครั้งแรก
ที่ใหม่ๆดังใหม่ๆนะครับ ผมว่าเคยให้เลข หรือให้แนวทางเข้ามาตลอดท่านผู้ชม
ครับ
สามตัวก็มีสองตัวก็มีแต่บ่เคยหลุดจักเทื่อ บัดนี้บุกถึงที่เลยพี่น้อง
<laughs> ตามกันไปครับพี่น้องครับผม พ่อฤาษีวิเชียรครับผม
วิเชียร นะครับผม ก็ตลกดีม่วนดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็เว้ากับเองเด้อพี่น้องบ่ ถือกัน
ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของเพิ่นครับผม อยู่กลางธรรมชาติครับพี่น้องครับผม
บ่เกินสามงวดเด้อพ่อเด้อ คันถืกเลขคุณฟังนี่ ได้รถหิน ได้รถหินลูกรัง
ให้มันก้านสักหน่อย หินลูกรัง จะมาถมตรงนี้นะครับ ทางเข้ามานั่นเพราะว่า
ครับ
เถ้าแก่ ที่ อู่ซ่อมรถอยู่โรงงานน้ำตาลทักมานั่นหน่อยหนึ่ง ชื่ออะไร บุญสุเวศบอกเขารับ
เขารับที่จะมาเทให้
มาเทให้ แต่ว่าให้ทางฝ่ายสำนักเรานี่ไปติดต่อหินมาเอง
ครับผม
โอ้ ครับ
เขาจะใช้จ่ายค่าบริการอยู่
ครับ
แต่ถ้าบ่พอก็ขอทางอื่นทบว่างั้น
ครับผม เดี๋ยวถ้างวดนี้เขามันว่าเนาะ
ฮะ
ถ้างวดนี้เขายูทูบไอ้เครื่องควบคุมของมานี่
ก็จะเรียน
บ่โดนครับผม
เรียนภาษาของพระหน่อยหนึ่งคือว่าถ้าเป็นตาบุญ
ครับผม
ครับ
ได้บุญเนาะ เป็นสะพาน
ครับผม ครับผม
เป็นตาบุญ
นะครับ เดี๋ยวหิ้วซอยครับผม
ฮะ
เอามื้อนี้มียูทูบมีแต่บักกำๆนี่พี่น้องชม
บ่ นี่แต่รุ่นราวคราวเดียวกับ
ว้า ครับผม
นะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม
ตามเข้าไป
พากันเข้าไปที่อาสมของเพิ่นครับผม
ที่เช่นกัน
อาสมของปู่ฤาษีวิเชียรครับผม
เป็น คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
สวนป่าบางจอกหลอกตรงนี้
โอ้
ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เก่ามันคือบางจอกหลอก
เอาบางจอกหลอก
เขตนี้เขาจะเรียกว่าบางจอกหลอกจะรู้จัก แต่ว่าที่อื่นอาจจะไม่รู้จัก
ครับผม
วังบางจอกหลอก ผืนป่าบางจอกหลอก ประจำพี่น้องเพิ่นว่า ครับ นี่ครับ สำนักเพิ่นครับผม ทีมงานของเราก็มาเป็นทีมงานแรก เป็นครั้งแรกที่ยูทูบเบอร์กลุ่มแรกครับที่เขามาครับ เป็นทีมงานของเราเลยครับ <laughs> ทีมงานรวยหลายแชนแนลครับผม ครับ ครับ นั่นก็มีพ่อ 98 ครับ 98 พารวย พ่อแต้มพารวยครับผม พ่อเพชรพารวยมานำกันครับผม แล้วก็ช่องของผมก็ 168 พาโชคครับพี่น้องครับ
โอ้เอากล้วยก็รวบใหญ่แต่วันนี้
พอถ้าอยู่แบบอย่างนี้ได้เนี่ย
กล้วยปลาบ่หึ
โอ้นั่น
อันนี้สำนักยังก่อน
เขาเรียกว่ากล้วยหักมุก
เขาเรียกสำนักยังก่อน
เป็นวังจอกหลอกอหย่าง วังจอกหลอก
วังจอกหลอก ว่าสำนักเพิ่น
เอื้อนว่าอาสมเพิ่นเนาะ อาสม
เป็น เขาเรียกว่า เป็น
ในนามของปู่ฤาษี
ครับเป็นสำนักของปู่ฤาษี ปู่ฤาษีวิเชียร นะครับผม
ครับผม
นี่ครับ
เอากลับมาเบิ่งติดตามแนวทางนำเพิ่นครับผม
เดี๋ยวผมจะเขียนอะไรมาทำเริ่ม
เอา
เป็นหยังก่อนพ่อเป็นว่างแล้ว
ฤาษีในว่างจอกหลอก
เป็นปู่ฤาษีปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับพี่น้องครับผม นามของเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผม
ซื้อ
ครับผม
จอกหลอกว่าซั่น
ครับผม
งวดที่แล้วเด็กกันปู่ก็จะให้42
ครับงวดที่แล้วเขา42เขาเต็มๆครับพี่น้องครับ
พ่อเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับผม
นี่ญาติพี่เพิ่นโชคดีแล้วเพิ่นจะได้รู้จัก
ครับ
ครั้งแรกเนาะพี่น้องได้
ครับผมมื้อนี้ก็มาหลายช่องครับผมยูทูบเบอร์กลุ่มแรกที่เขามาครับผม เป็นกลุ่มของเฮานะครับทีมงานเฮา
ปู่ฤาษีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้เกินหัว
ตอนนี้ <laughs> ปู่เพิ่นสิเปลี่ยนเครื่องแต่งกายกันครับผม <laughs> ตอนนี้เฮาก็ เบิ่ง บรรยากาศรอบๆนี่ครับผมอยู่กลางไร่กลางสวนครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ร่มรื่นครับผม ระหว่างนี้เฮาก็รอ ปู่ฤาษีเพิ่นแต่งองค์ทรงเครื่องกันครับผม
พ่อฤาษีวัน
เพิ่นให้เอื้อนว่าปู่ฤาษีวังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ นามของเพิ่นครับผม เฮาก็มา รอติดตามปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็42ครับเข้าเต็มๆครับพี่น้องครับ สักพักหนึ่งกันเด้อพี่น้องเฮาก็ไปรอให้ปู่เพิ่นเตรียมพร้อมกัน ครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศ <laughs> นี่ครับอาสมของเพิ่นครับ นี่ครับ พี่น้องที่เขามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอคนละไลค์ครับพี่น้องคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังแรงใจทางช่องครับผม สำหรับ FC ที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้ที่เขามาใหม่ก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อติดตามทางช่องของเขาเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม กดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาด วิดีโอใหม่ๆที่เรา นำเสนอมามันก็จะได้แจ้งเตือนพี่แจ้งเตือนน้องพี่น้องก็สิได้บ่พลาดการรับชมครับผม
ยืนดูที่นี่ลงเห็นไหม
ครับผม
โอ้ล่มดีขนาดครับผม
แต่ว่าจะตกเนาะพ่อ
<laughs> ลมมาบ่เป็นหยังครับว่าแต่ฝนบ่มา
ของ YouTube เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเจาะลึกถึงชุดแรก ที่แรงใหม่ๆ โอ้ยสุขภาพไม่ได้หรอกเขาเป็น
จริงนะ
เปียกเปียกเจาะ
แต่เราก็นั่งคุยกันธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับผมนั่งคุยธรรมดาเลยครับพ่อ
แน่เนี่ยทางเล็กก็พอ
ครับ
ครับผม
โยมข่าวก็ต้องเทศจะว่าแม่นพระเนาะ
ครับครับประเทศครับ
พ่อแบบไหนนั่งเอาบ่หรือ
เออ
เอาข้างท่านก็ได้พ่อนั่ง
คุยกันก่อนเข้าใจกันสักก่อน
คุยกันก่อนไป
นั่งเอาเลือดน้ำเปล่า
10 นาทีเลยของผม
ตั้งใจตั้งใจ
พระสงฆ์ก่อน สกลนครนั่นบ่ครับ
ครับ
ผม
ครับผม
สกลนครบ้านบากบ้านอะไร
ครับตอนนี้ปู่เพิ่นกำลังทำพิธีเด้อพี่น้องเด้อ
จำปาไปนู่นเนี่ย
ลังเก็บที่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์เทพไทยเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ปู่ผู้เฝ้าอยู่วังจอกหลอกนี่ก็ดีเนี่ยปู่ขาวปู่ผ้าดำ ที่อาราธนานิมนต์มาจากภูค้อดงหลวงก็ขอให้ ได้รับทราบบัดนี้ ญาติสายธรรมสายบุญ
ครับสายบุญ
สายบุญเป็นสะพานบุญ เป็นแนวทางเพื่อได้มาเยี่ยมมายาม เพื่อจะให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
ครับ
ถนนหนทางก็ขอให้เปิด ถนนหนทางให้คนใจบุญสุนทานเข้ามา ในเมื่อผู้มาถึงแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จตามความปรารถนา ที่มาที่นี่ก็มีแต่
คือเพิ่น
พ่อแม่มดเนอะ เจ้าพงเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าวังจอกหลอก เจ้าวังห้วยยอดไม้ก็ดี แม่ธรณีปู่พญานาค ก็ดีเนอะปู่เต่าก็ดี ที่ผู้ข้าได้กล่าวถึงตลอดถึงทั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของผู้ข้าทุกๆองค์ ในพรรษาการนี้ ได้มา ปฏิบัติธรรมประพฤติ ก็ขอให้ ได้มรรคได้ผล คือโน้มแนวทางเลขขาละนาทีเลขท้ายข้างเทิงและก็ข้างล่าง ทั้งสามตัว ต่อจากนี้ไปขอกราบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าค่ะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
สีฟ้าเลยครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา
จักหน่อยหมดแล้ว
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เขาจะได้เห็นจักหน่อย
สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
มันยังบ่เบิ่ง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัง ทันได้มี จักหน่อย
นะโมตัสสะ
มันเห็นบ่ได้เว้ย
ภะคะวะโต
ถือปิดเนี่ย
อะระหะโต
อืม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งใจก็ดีที่ตั้งใจทำใดที่ไม่ได้ตั้งใจ ไป ข้าเกิดขอ ขออาราธนานิมนต์เนอปู่ นิมนต์จะได้ สนทนาปราศัยกับคณะ สาย อะไรนะแอดมินเด็ก
สายบุญแอดมิน
แอดมิน ทุกผู้ทุกคนได้มาถ่ายทำ ก็อย่าได้ปิดอย่าได้บังจงเปิดเนอะ ปู่เอ้ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนอะ ที่ตั้งใจมานี่รับรองได้ว่าต้องเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมละปู่ ผู้บ่มีศีลมีธรรมนี่ก็บ่ได้มา ถ้าบ่มีศีลมีธรรมก็ได้มาครั้งเดียวเนาะ แต่เรารู้จักนะปู่ อาราธนานิมนต์เนอะเมตตาธรรม ในนามชื่อเสียงเรียงจริงเราก็ต้องกล่าวถึงเนาะ
ครับผม
คุยกันเป็นนามแฝงหรือว่านามสมมุติ
ครับ
ที่จริงเรา อย่างพ่อสองคนนี่ก็รู้จักกันมา ประมาณ30 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
ประมาณ30 หรือ 40 ปีนี่นะ จนผู้ล้มหายตายจากขอโทษนะ เอ๊ะไปไหนเนาะเณรเนี่ยเอาหาน้ำมาแจกจ่าย
ผมยัง
คณะหน่อยดิ นั่นก็ได้เปิดได้เปิด
ตั้งแต่ย่ายเนี่ยหนู
นะไหน โอ้อันนี้ก็เณรได้ อันนั้นก็เณรอยู่หลวงตา ปู่อยู่กับเณร
ครับผม
อุปถัมภ์ แจกจ่ายเลยเอาแบบสมัยโควิดนะ
ครับ
ขวดไขขวดมันโน่นคุณแม่ ชื่ออะไรเนาะนะคุณแม่น่ะ นั่งนั่นน่ะน้อย ไม่ใหญ่สักที เป็นสาวตลอด ในนามชื่อบ้านเขาก็จะเรียกตามที่พ่อหันแนะนำ
ครับผม
ครับ
ถ้าชื่อราชการเขาก็มีอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
ชื่อในนามอยู่ป่าก็เป็นอีกชื่อหนึ่งเราเอาชื่อในป่า
เอาชื่อในป่านะพ่อ
เพราะว่าเราอยู่ป่าวังจอก
พ่อฤาษีวังจอกหลอกนะครับผมเนาะ
คือว่า
ปู่ฤาษี
ปู่
ปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับเนาะ
ถูกต้องละ
ครับผม
อันนี้มีหลายช่องหลายนามเนาะ
ครับผม
ที่มา
วันนี้มาหลายช่องครับผม
เดี๋ยวขอคุยเป็นส่วนตัวภายหลังปิดกล้องสักวัน
เนาะ
ตอนนี้ถ่ายทำ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่า
ได้ยินข่าวว่า แอดมินทุกช่องก็ได้มาว่า ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฤาษีนี้ เคยให้โชคให้ลาภ ถูกมาแล้วหลายครั้งทีนี้ทางช่องก็จะได้มาเป็นสะพานบุญให้ แล้วก็มาขอแนวทางจากคุณพ่อ งวดที่แล้วคุณพ่อ ให้ตัวไหนบ้างครับผม แนวทาง
ก็เริ่มประเดิมเริ่มแรกก็หลายตัวเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
แต่มันก็มีการสรุป
มีการสรุปโค้งสุดท้ายด้วยครับผม
เราเรียนหนังสือเนาะ
ครับ
เรียนเป็นหลายๆแขนงสอบแท้ๆก็บ่เกิน12 ข้อ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เลยให้ไปก็หลายหลายแนวแล้วก็ที่ไปมา จาก เขื่อนน้ำอุ่นนิคมน้ำอุ่นเขานิมนต์ไป ปู่ดำก็เลยมาให้
ครับผม
ก็เขาเขียนเนาะอันนั้นที่ไปเปิด ไอ้ลานมันลานอ้อยลานอะไรให้เขา เขาก็นิมนต์ไปเลยถ้าบ่โทรนัดหมายก็บ่ค่อยได้อยู่
ครับ
อย่างเงี้ยบางทีก็ขอนแก่นโคราชนี่ก็ลงไปตลอด
โอ้
อยู่ เมื่อวานนี้เขาก็ติดตามมาอันนี้จะเท้าความหน่อยหนึ่งคือที่ไปเขื่อนน้ำอุ่นนี่ นิคมน้ำอุ่นเขาเรียกเนาะ
ครับผม
ครับ
บ้านโคกสุวรรณ ก็เลย ปู่ดำก็เชิญอันมาเป็นประธานเพราะว่าเขตนั้นเขตป่าเขตเขาเนาะ
ครับครับครับ
ก็เลยต้องคารวะเขาหน่อยหนึ่งก็คือเชิญ อันนี้ก็ไม่ได้รับเชิญนะเนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องเชิญออกไปก่อนลูก
เรามาปุ๊บแม่นบ่
ครับ
ปู่เขานั่นเขาจะกินเหล้า285
ครับ
ครับผม
คนในร้านนั้นไม่รู้จัก285หมายความว่าอะไร285ง่ายๆเนาะแต่เราเขียน5ก่อน แล้วก็มา2แล้วก็มา8
โอ้ครับผม
อ๋อแค่นี้บาทนี้ว่าเขาเลยถามว่าเอากี่ขวด3ขวดสูเอามาให้กูมาเดี๋ยวนี้
ครับครับ
ตั้งตรงไหนก็ได้ตั้งหน้าตั้งหลังตั้งกลางแล้วแต่ขอเอา285มา
285มา
3ขวด
3ขวด
นี่แน่
โอ้
มันเป็นเบาะแสนี่ตัวนี้มันเป็นปริศนาธรรมบ่
ครับ ครับผม
เนาะ
ปริศนา
แต่บังหน่อยเดียว
ครับบังถึงแต้มแต่ไม่บังนะพ่อนะเพราะว่ามา3ขวด
มาสาม
ก็ต้องมาติด3ด้วย
แต่ว่าตั้งตรงไหนก็ได้
ครับ
มาตั้งตรงไหนก็ได้
โอ้
อันนี้ว่าตามปู่ดำ
โอ้ครับครับครับ
ปู่ดำเจ้าเขา
ครับเข้าใจครับ
อะไรเขาผาน้ำลินลงมาให้
ครับผม
อาจจะเคยได้ยินว่าผาน้ำลินนะ
ครับผม
นี่แหละที่ไปที่มา
ครับผม
ต่อมาอีกแม่เขาว่าพอใจจะไปพูดแต่ว่า285 285ว่าไงมาถึงมาได้
<laughs>
42เนี่ยจะเอาไปไว้ไหนว่างั้น
ครับผม2จะไว้ไหน
จะไปไว้ไหนแล้วนะว่างั้นยังเหลือ42นี่เธอเลออยู่นี่จะไปลงไว้ตรงไหนวะอันนี้ก็ต่อไปส่งเดี๋ยวเอาแม่ก็เอาลงไว้ข้างล่างซะที
ครับผมเอาลง
ง่ายบ่
ล่าง
ลงไว้ข้างล่าง
เอาลง
42
เข้า
ลงล่าง
ล่าง
โอ้ครับครับครับ
ครับผม
เนนก็เลยได้ตัวกันไปซื้อบ่เป็นได้100 บาทว่างั้น
โอ้ขนาดซื้อไม่เป็นได้100 บาท
ซื้อนี่นะ
แล้วงวดวันที่1
กันยาย
นนี้คุณพ่อได้หรือยังครับจากปู่ดำหรือ
ปู่วังจอกหลอกนี่ครับ
วังจอกหลอกครับผม
จะจำได้ป่ะเนาะเบาเมื่อวานนี้โอ้
ครับได้
จำได้ไหมอาจจะจำได้อยู่ผู้ซุกสาวเท่าก็ซุกอยู่
ครับ
แต่ก็จะมาเบิ่งสาวเท่านะบัด
ซุกสาว
สาวเท่านี่มีความหมายที่สุด
ครับ
สาวเท่าเห็นว่าสาวเท่า
ครับ
เคยบอกว่าขอเอาสาวเท่าออกจากนั่นก่อน
โอ้อันนี้เป็นปริศนาใช่ไหมครับ
บ่ปริศนาแล้วตัวเลขแล้วเนี่ย
โอ้
สาวเท่า
สาวเท่าเอาสาวเท่า
โอ้
โอ้
สาวเท่า
เอาก็ได้เบิ่ง
หมายเลขที่เป็นตัวไหนเนาะที่นี่
ทะเบียนรถ
จำได้ไหม
ว่าบ่ได้
นี่ ปริศนาคืออยู่ที่สาวเฒ่า
ครับผม
รอบนี้ มีอย่างนี้ได้
เดินไปดู
เดี๋ยวจะอธิบายฟัง
ปู
เอาเขียน เขียน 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 เขียนไว้ก็ได้ บ่ต้องไปก็ได้
ครับผม
7 7 4 5 6
7456 ครับผม
56 รับรองบ่ผิด
7456
7456
ของสาวเฒ่านะพ่อ
ว่าปู่มาย้ำว่า เมื่อวานนี้คนมาหลายเนาะ ก็เขียนตัวนี้ขึ้น ยกให้เขาดูเลย
ครับผม
เป็นกระดาษ ทีนี้เราก็แนะแนวว่าจะเอาแบบไหน เขาบ่เข้าใจเนาะ เลขทั้งสี่ตัวเนาะ จับได้ทั้งหน้ากับทั้งหลัง คือจับอ่านทางนี้ก็ได้ อ่านทางนี้ก็ได้
อ่านด้านหน้า ด้านหลังก็ได้ใช่ไหมพ่อ
โอ้ สีแดงงาม สีแดงจับมาให้หน่อย
ครับผม
สีแดง มาสีแดง นี่ มันแจ่มดีนะ จะอ่านมาทางนี้ก็ได้ จะอ่านไปทางนี้ก็ได้
โอ้ ถ้าอ่านมาทางนี้ก็เป็น 745 ใช่ ถ้าอ่านกลับมาทางนี้ก็เป็น 654
654 ได้แค่นี้ อย่าไปอ่านไกล
โอ้ ได้แค่ 65
เออ
กับ 74
โอ้ 74 กับ 56
74 กับ 56 65 เอา
ถ้าจะเอาใส่กันก็ใส่อย่างนี้
ครับผม
โอ้ 75
745 นี่
ครับผม
ปู่ครับ หันมาทางนี้หน่อยนะ <laughs> ครับผม ให้ FC ทางนี้ดูด้วย
เข้าใจยังนี่ถึง
ครับผมเข้าใจครับ 7465 กลับไปกลับมานะครับปู่เนาะ
ก็สลับเอาในนี้เนาะ ครับผม สลับในนั้นเนาะ
สลับเอาในนั้นครับพี่น้อง FC เด้อ
แต่รอบนี้มี แต่ว่าข้างบนนี่ปู่เน้นแล้วว่ามีสองตัวเอง
โอ้
ครับผม มีสองตัว
อยู่แค่สองตัว แต่สองตัวนั้นจะไปตัดสิน
โค้งสุดท้ายหรือพ่อ
บ่เอาโค้งสุดท้ายมันเสี่ยงอันตราย
เอานี่แหละ
มันจะจ้านก่อนนะพ่อเนาะ
เอาก่อนถึงเส้นชัย
เอาก่อนค่อยคุยกันใหม่อันนั้น จะมีคำตอบ
ครับ
ผม
คำตอบสั้นที่สุด
ครับผม
อ๋อ ครับ
อย่างไรก็ ถ้าหากว่าเราจับแล้ว เราทำดีแล้ว ทรงดีแล้วนี่ ทรงหมายความว่าเราข้าวคั่วหัวหอมใส่กัน
ครับผม
ทรงปรุงลาบดีแล้วนี่
ครับผม
ได้สองชุดนี้ไม่หนักใจเนาะ
ครับ ครับ ไม่หนักใจครับ ไม่หนักใจครับ
เลขสามตัว
โอ้ย เลขนิดเดียวเองครับ
ตอนนั้นก็เลขอย่างนี้แหละ ก็เลยมาแต่งมาอะไรเรียบร้อยเลย ได้ 5 ได้ 8 3 5 ตัวเองอะใจอะมัก 5 อยู่ท้าย
ครับผม
งวดที่ผ่านไปนี่
ครับผม
ก็เลยให้เน้นนะไปเอาซะ100 บาทได้แล้วตด
ก็เลยได้ตัว
835ถ้าเป็นเอา5
83
ถูกบ่
ถูกครับได้ตรงเลยครับถ้าเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วงวดนี้คุณพ่อชอบตัวไหนไว้ข้างหน้า
ฮะข้างหน้า
ครับผม
สี่
4
อยู่ท้าย5คือเก่า
475 465
475
หรือว่า465ก็ได้ปะ
เออ
475โอ้
ครับผม
475ครับพี่น้อง FC ครับผม
อันนี้ยังบ่แท้นะ
ครับยังมาแท้
ยังบ่แท้
ยังไม่ได้อีกเลยครับ
ให้เป็นแนวทางไปก่อน
แต่นี่เป็นแนวทาง
โอ้
ครับให้เป็นแนวทาง
ครับครับ
คือเป็นปริศนาเป็นการบ้าน
ครับผม
อ๋อมันจะอยู่ในสี่ตัวนี้ใช่ไหมครับปู่ครับ
ใช่จะอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวปู่มาแจ้งข่าวหรอก
ครับผม
ครับ
บางทีคุยไปคุยมากินข้าวอยู่ คนทั้งหลายก็ต้องเทเลอร์เลย
ครับพี่น้อง FC ครับภายในสี่ตัวนี้พี่น้องจะจับไปจับมาก็ได้ครับผม
ใช่
ปู่เพิ่นบอกว่าอยู่ในนั้นแหละครับ
แต่ปัจจุบันคือตั้งแต่ได้ตัวนี้มาแล้วนี่ฝันนี่ได้ผูกวัวไว้วันนั้นก็ว่าไปได้ผูกวัวมาไว้ตัวหนึ่งยักษ์เมาอย่างดี
ครับผม
สีขาวจ้อยจ่อย
อืม
ได้แต่วัว
โอ้วัว
ดังนั้นก็จะมีตัวนี้คือเก่า
ครับ
ครับผม
ติดสี่เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ติดสีอ้าวคืนไป
ครับผม
แต่งให้งาม เดี๋ยวจะทรงปรุงให้มันดี
ครับผม
รอบสุดท้ายแล้วอยากฟัง2 ตัวล่างไหมพอเกิน
โอ้เอาครับครับครับ
มักไหมนี่
มักครับมักครับดีครับดีครับ
สองตัวล่าง
ตัวล่างบ่มีราคานะดีบอกคุณแม่ น้อย
ครับผม
ถ้า2 ตัวล่างแต่อย่าลืมปอปลา2 ตัวล่างอย่าลืมปอปลา
โอ้ครับ
สองตัวล่าง
ปลาสองตัวล่าง
สองตัวล่าง
สองตัวล่างสองตัวล่างอย่าลืมปอปลาด้วยพี่น้องปูเพิ่นเน้นครับผมพี่น้องเบิ้งดีๆครับผมจับตาดูดีๆครับ
สองตัวล่างอย่าลืมปอปลาแต่ว่าจะถอยจะขึ้นถ้าสมมุติเนาะ
ครับผม
สมมุติเฉยๆหรอกมันอาจจะบ่เป็นไปอันนี้ว่าเป็นตัวเลขเลยนะ17ก็เสี่ยงอันตราย
ครับผม
17นี่ตัวสิทธิ์สิวก็เลยกลับตัวนี้กับใส่ปอปลานี่
กับใส่ปอปลานี่
อันนี้พูดว่าได้นะปอปลา
ครับ
ปอปลานี่มันเต็มๆแล้วบ่ต้องไปแปลอย่างอื่น
ครับผม
กับตัวนี้บ่ต้องแปลไปเลยแต่ว่า17นี่เสี่ยงอันตรายที่สุดจะมาต่อสู้กันเลย
ครับผมครับผม
ก็จะมาต่อสู้
ใครจะเป็นแชมป์
ครับผม
ครับผมครับ
คักอยู่มักอยู่
เดี๋ยวนี้ล่างอย่างเดียวนะล่าง
อันนี้ล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
ผม
และไม่มีกลับ แต่ว่าเราไปไหนเรากลับได้อยู่แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แต่อย่าไปเชื่อเขาว่าถ้าไม่กลับตับจะแตกเนี่ยโอ้ยไรมัน
โอ้ล่างไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับไม่ต้องกลับเลย
นี้ไม่ต้องกลับใช่ไหม
ไม่ต้องกลับ17ก็ไม่ต้องกลับ
ครับผม
ครับ
ครับ
อยู่17
ครับ
นี่ดังนั้นข้างเทิงกับข้างล่างเลขจะมาสูสีกันเลยเหมือนกันเลย
ครับผม
ใช่ไหมข้างบนเมื่อกี้นี่ก็ว่ามี7
มี74ข้างล่างมี17
17
ครับผม
แต่ว่าถ้า
7บน7ล่าง
24นี่22 28นี่ จะมาสู้กัน
จะมาสู้กับ
17
17
ครับสำหรับพี่น้องผู้ชม
นี่เนาะ
ปู
อำนวยอวยพรให้เด้อ
ครับ
ทุกคนเด้อทุกสาย
ครับผม
FC ก็ดีแอดมินก็ดีเนอะ
ครับ
ผู้ติดตามเป็นสายสะพานบุญฝากต่อๆกันไปด้วย
ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ไป
สาธุครับ
ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระบิดา คุณพระมารดา คุณพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์ศีลธรรมนำสุขใจมาให้ศีลธรรมนำสุขใจมาให้ศีลธรรมนำเงินทองมาให้ ผู้ใดมีศีลพระเนาะขอยืมคำพระมาหน่อย พระยังบอกว่าสีเรนะสุคติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติ นี่หมายความว่าผู้มีศีลย่อมจะมีสินทรัพย์มีเงินทอง แก้วแหวนนึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนก็ขาเธอ
สาธุ
ครับท่านผู้ชมมาสรุปผลไทยคลิปที่เราชมเนาะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นแนวทางจากปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผม ปู่เพิ่นให้แนวทางมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะไป <laughs> ถ่ายเบิ่งตัวเลขที่
ให้คุณพ่อ
เพิ่นเขียนไว้ครับผม
ปริศนามาปอปลา
ขอถ่ายนำเด้อพ่อเด้อ
ล่างนะครับ
บ่เดี๋ยว
ให้พิจารณาวิเคราะห์กันนะพี่น้องชมเด้อก่อนจะลงทุนเงินทุกบาททุกสตางค์กันมีค่านะพี่น้องชมเนาะกว่าจะหามาได้ก็ให้พิจารณาดี แต่งวดที่แล้ว
ครับผม
เข้ามาหลายๆงวด
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะไม่ต้องกลับนะครับผมนี่ครับผมแคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อย อย่าเก็บอย่าจนทุกคนรวยๆกันนะครับผม
สวัสดีครับ
คลิปนี้สวัสดีครับ
พรรษาก่อนนี่